เครื่องที่เจ็บเหมือนกันเกรดดีใช้ได้ตัวนี้
15 40 ฮะ เกรดดีใช้ได้
ครับผม ไม่ต่างจากตัวนั้นเท่าไหร่พี่
ทีเทค
ครับผมใช่ครับ
จัดไป
ครับ
จัดให้หน่อย สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม อยู่ที่อำเภอปราสาทครับร้านช่างวิน นี่ครับ เอาเจ้าตอนเดียวมา เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ ผมเพิ่งเป่าไหมพี่
ใช่ไหม
ครับ
โอเคเดี๋ยวผมเป่าซ้ำนิดหน่อย
ไม่เป็นไร จัดไป ร้านนี้ก็จะมีปะยางด้วยครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง จูนรีแมปได้หมดเนาะ
<laughs> ได้ครับ เป็นงานหลักเลยครับ
อันนี้นักแข่งนะครับนักแข่งระดับประเทศเลยนะ
<laughs>
แล้วรถอยู่ไหนอ่ะ
รถ รถมาทำแอร์ครับแอร์ระเบิด <laughs> วันที่แข่งกันเลย
นี่
ตอนไปอ่ะมีแอร์ขากลับมานี่แบบไม่มีแอร์เหนื่อยหน่อย
ขับไปขับมานะ
ใช่ครับ
โอ้ยทำไมไม่เล่นรถสไลด์เลย รถสเต็ปใช้งานแต่ว่าแข่งได้เหรอ
ขี่ไปขี่กลับขนของไปเองขนแม่แรงขนล้อขนยางไปเอง นะครับยางชุดนั้นยางชุดแข่ง
เนี่ย
ครับ
หน้าเท่าไหร่ขอบเท่าไหร่นี่
แม็กส่วนมากก็17ขอบ17ครับผม
ไหนตัวนี้อ่ะตัวแข่ง
ไอตัวโล้นๆนะพี่
ตัวนี้
นั่นแหละครับ
ขอบ18ป่ะ
17ดิ
17ขอบ17ดู อันนี้ก็ยางแข่งแล้วเนี่ย หน้ากว้างมากนี่
ใช่ครับ อ๋อใช่ครับอันนั้นยางใหม่มา
โอ้ นี่ ดู นักแข่ง ระดับประเทศนะครับของจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับเนี่ย ช่างวินครับ นี่ดู การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ นี่ประจำปี 2018 ไม่ธรรมดาครับ ดูครับ ดูแต่ถ้วยก็รู้ว่า สุดขนาดไหนครับ ทีเทค พี่ใส่ตัวนี้ ใช่ไหมเครื่องพี่อะ ทีเทคเหรอ
ครับผม
รถพี่อะใช้ทีเทคเหรอ
ของผมใช้20ครับแต่ของผมใช้เป็นเบอร์5 530
เบอร์อะไรนะ อันนี้มันอะไรเนี่ยไฟเตอร์มาด้า มาด้าไฟเตอร์ ร้านช่างวินก็จะอยู่ตรงข้ามปตท.นะครับเส้นสุรินทร์ปราสาท บริการดีประทับใจครับ วันนี้มันขอบเท่าไหร่พี่
ขอบ18ครับผม
18เครื่อง 2005 วันนี้คันนี้
2005ครับ
ไปเทสก่อน อ๋อนี่เปลี่ยนยางเหรอ
เปลี่ยนยางครับ
Mazda Fighter ใส่ยางหน้ากว้างมากครับ เดี๋ยววันนี้จะให้แกอุด EGR ให้ด้วยครับ ตัวไหนเนาะของ Isuzu ไม่รู้กี่บาทนะเนี่ย
แล้วทีนี้ก็
เอาเริ่มบรรเลงได้ครับ
ครั้งแรกในชีวิตเนาะโอ้ขับรถขึ้นเขา เสียวจน ไอ้ตรงไอ้ขึ้นเขา3 กิโลนะพี่วิน
ครับ
ดูแลเขาหน่อย
โอ้โห
หลังจากรีแมปมาครับ
ทางก็ แคบ
โอ้
ไม่ใช่จะวายหรอกผม ลุ้นจน ฝนตกด้วยนะวันนั้นผมมา
ไม่รู้ว่าใช้ไป ตอนนั้นน่ะก็น่าจะถ่ายอยู่นี่แหละ
พี่วินกี่บาทครับ
ครับ
น่าจะได้รอบพอดีแล้วแหละ
200 บาทครับ
โอ้ดูขี้เหร่มากเลยดิ
พอดีต้น
เอามุดไป น้ำมันเครื่องน่าจะขาดประมาณลิตรหนึ่งเนี่ย เอ๊ะตอนนั้นผมถ่ายอยู่นี่ใช่ไหม
น่าจะใช่ครับ
ใช่แหละ ตามปีเลย เดี๋ยวจะเปลี่ยนกองโซล่าด้วยครับอยู่ตรงนี้กองโซล่า ขี้เหร่มากเลยห้องเครื่องดู นี่ครับของ Isuzu EGR นี่เลยครับตัวสำคัญครับกรองน้ำมันเครื่องครับ อยู่ฝั่งไหน
ใช้บอสครับผม
บอสเหรอ
บอสครับ
บอส บอสแปลว่าผู้ยิ่งใหญ่
คนละบอสพี่
<laughs> คนละบอสเหรอ
ออกเสียงได้เหมือนกันครับคนละบอสนะพี่
อ๋อมันอยู่ฝั่งนี้
ครับ
เอาละอุดอ่างได้ครับ น้ำมันเครื่องเกลี้ยงแล้ว โอ้ น้ำมันก็ไม่ขาดเท่าไหร่นะยังเยอะอยู่นะ อันนี้ก็ขายได้ครับเขารับซื้อถังเท่าไหร่พี่ 2,000 ป่ะ
โอ้ถูกพี่เดี๋ยวนี้
ถูกป่ะ
ถูกมาก ถัง900เองเดี๋ยวนี้
ฮะ
ใช่
จริงเหรอ
ใช่
ถัง200นี่นะ
ครับท่อละ300อ่ะ
โอ้ ถูกมากเลย
ผม
แต่ก่อนไม่ใช่เขาซื้อ 2,000 เหรอ
เมื่อก่อนใช่ครับมันลงไม่รู้มันมีกฎหมายอะไรเกี่ยวกับ อะไรมือสองพวกนี้แหละไอ้พวกของเก่านี่แหละ
อ๋อ ของเก่าบิ้วใหม่
ตอนนี้ผมเอาเก็บไว้ให้พี่ผมแกทำเสาปูน เก็บไว้ไม่ได้ขายแล้ว
ทำเสาปูน
ครับ
อ๋อหล่อเสาปูนต้องใช้น้ำมันเครื่อง
พวกหล่อเสาปูนหล่อแบบไปทาไว้ให้ ใช่ครับไม่ให้ปูนมันติดกับแบบอะครับ
อ๋อครับครับครับ เดี๋ยวให้พี่วินล้างอู้ดูอ่ะ อันนี้เป็นน้ำมันเครื่องเหรอ
ครับมันคือไอน้ำมันเครื่องครับ
ไอ้น้ำมันเครื่อง
ครับ
โอ้เยิ้มเลย
เลทก็ดีพี่ผมว่าเลทกำลังมาตอนนี้ผมว่าเลทสวยกว่า
เปลี่ยนท่อนี้เป็นท่อเลสดีว่า แต่งรถไม่รู้จักจบหรอกถ้าแต่แต่ง
เอาเรียกว่าดูแลดีกว่าพี่ <laughs> อย่าไปเรียกถึงขนาดว่าแต่งเลย
เนาะ
ดูแลให้มันดีๆพี่ให้มันมาตรฐาน
ดูแลให้มันดีๆรถใช้งาน แบบนี้แหละเดิมๆแหละดีแล้ว นี่มาแล้วครับ T-Tech ทนนะครับนี่ตัวนี้ ใช้ดีครับ อันนี้อะไรเนี่ย
นี่กองโซล่าครับผม
กองโซล่า อ่านว่าอะไรเนี่ย
วิกครับผมวิก
วิก วิก ใช้กี่ลิตรพี่
ปกติผมเติมไป7เลยถ้าเป็นอีซูซุแต่ว่าเห็นเขาท้วงกันว่าต้อง6 ลิตรครึ่งใช่ไหม
อ่า
จริงๆมา6 ลิตรครึ่งครับตามมาตรฐานจริงๆมัน
ครับ
แต่ว่าส่วนมากแล้วนิสัยของ Isuzu D-Max อ่ะเขาจะมีไอน้ำมันเครื่องค่อนข้างเยอะผมก็เลยเติมไม่เผื่อ
อืม อ๋อ
มันก็ยังไงต้องเนี่ยที่มันหายไปก็หายไปกับไอน้ำมันเครื่องเนี่ยแหละครับที่มาที่เห็นเยิ้มพวกนี้ครับมันก็จะระเหยค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่ถ้าเป็น 1.9 ไม่ได้เลยต้อง6 ลิตรครึ่งเท่านั้นถ้าเติม7เมื่อไหร่ซีลท้าย เครื่องชอบเยิ้ม
อืม
ชอบรั่ว
ครับ
แล้วแต่คันครับผม
6 ครึ่งก็ได้
ครับ อีกครึ่งก็เดี๋ยวพกติดไว้ในรถนะพี่เนาะ
ครับ เผื่อเติม
ครับ
เดี๋ยวเติมเสร็จก็อุด EGR ครับ เติมอีกครึ่งหนึ่ง ต่อไปเปลี่ยน กองโซล่าครับ เฮ้ย แถวปราสาทเขาได้วิ่งดินกันไหมช่วงนี้
เงียบๆนะพี่ไม่ค่อยเห็น
น่าจะวิ่งไม่ได้เนอะฝนตก
ครับ
อ๋อพี่ยกมาแบบนั้นเลยเหรอ
ครับ
ไม่ใช่มันหมุนฝานั้นก็ใส่ได้เหรอ
มันเวลาใส่เข้าคืนอะใส่ไม่ค่อยตรงพี่
เนี่ย
ครับ แล้วมันต้องถอดออกมาล้างดูตะกอนดูอะไรด้วย
อ๋อ
ดูตะกอนฝุ่นมันวิเคราะห์ได้ว่า
ถอดมายกชุดเลย
ใช่ครับ
ตัวนี้มันเป็นตัวแยกเนาะมันมีปั๊มติ๊กไหมคันนี้
ใช่ครับ ไม่มีครับ จะมีแค่รุ่นแรกๆรุ่น D-Max รุ่นแรกๆที่มันที่กองโซล่าอยู่ใต้ท้องอ่ะพวกนั้นจะมีปั๊มติ๊ก
ครับ อ๋อกองโซล่าอยู่นู่นเหรอข้างล่างนู่นนะ
ใช่ครับใช่
แต่แบบนี้ดีนะ มันมีปั๊มติ๊กเสียมาก็แย่อีกเนาะ
เจอรถบางคันเปลี่ยนกองโซล่าพี่แล้วปั๊มติ๊กมาเสียเนาะ โอ้ยประมาณกว่าจะไล่ขึ้น
ถอดมาล้างทำความสะอาด ผมเพิ่งจะถอดล้างเองแต่ว่า ไม่ได้ถอดมาทั้งหมด
สวยนะพี่
ผมล้างเมื่อวานเนาะ
อ๋อ
ผมเอาลมฉีด
ก็มีดำอยู่ อ๋อลมฉีดนี่นะ
ใช่
บอก
ใช่
ถือว่าใช้ได้พี่ไม่ขี้เหร่มาก แต่ก็เริ่มอันนี้แล้วล่ะเริ่มเอาตะกอนมาอยู่กับมาตัวมันเยอะแล้ว
นี่ มีไหม
ไม่มีพี่สวยอยู่ ไม่มี
แจ๋วอยู่
เดี๋ยว
นี่ครับใส่ของใหม่เข้าไปครับ ของเก่าก็เหมือนจะดำแล้วแหละ
เทียบครับ <laughs>
มันก่อนดำกว่านี้อีกอันนี้ถอดมาล้าง เห็นรถมันสะดุด ไม่มีอะไรมีซีล โอริง มันเป็นอะไรผ้าเหรอมันเป็นแบบไหน
เป็นกระดาษครับ
กระดาษเหรอ
แล้วผมขุด มันต้องดันเข้าไปครับกว่าจะหมุนเกลียวขึ้นมาได้ถ้าเกิดมันอยู่บนนั้นผมว่ามันไม่มีแรงกดอ่ะ
อ๋อ
ครับมันต้องกดให้เข้าล็อกก่อนแล้วค่อยหมุน
ใส่เอาไปคืน ใส่เสร็จแล้วครับต้องแยกน้ำมันมา นี่ ต่อไปก็อุด EGR ครับต้องถอดกรองออก ยังไงติดอะไร ติดอะไรเนาะ ในขณะที่ผมมานี่ครับช่างโชคก็กำลังเพ้น เจ้าคุณทองอยู่ ไม่รู้จะกลับไป ถ่ายตอนช่างโชคทำทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่หลุดแล้ว นี่ต้องถอดชุดนี้มาเลยนะครับ อุดกับไม่อุดยังไงดีพี่
อุดดีกว่าครับถ้าเป็นดีเซลครับผมเพราะว่าเขม่า
อุดดีกว่า นะ
มันค่อนข้างจะเยอะ
นักแข่งบอกว่าต้องอุดครับ ช่างบอกว่า EGR รักโลกแต่ไม่รักรถเรา มันทำให้รถเราพัง
นี่ก็จะร้อนหน่อยๆแหละเอาออกมาเนี่ย
โอ้
พอแล้ว
น้ำแตกเลย
นิดนึงพี่เดี๋ยวค่อยเติมเอา โอ้ย โอ้ย
เอา หลุดไปเนี่ย ติดตรงไหนอ่ะ
ติดท่ออันนี้ครับ
มันร้อนเหรอ
ใช่ อุดท่อน้ำนี่ไว้
โอ้มาแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้วนี่
มันก็จะ
อย่าลืมอุดท่อน้ำนะครับนู่นครับ นี่ครับอุดแบบหนาไปเลยเนาะ
อุดหนาเลยครับ สีสันสวยงาม
หนาดีกว่าบาง บางจะทะลุโอ้ยไม่ใช่
ถ้าบางส่วนมากบางแล้วเขาก็ใช้ไอ้พวกไอ้ตัวท่อเดิมนะอุดทับไว้มันก็แน่นอยู่แต่ว่าโอกาสทะลุมันมีไหมมันมีแหละอนาคตครับ
หาเครื่องมือก่อน เอาละครับเสร็จเรียบร้อยนี่ อุด2ที่ครับฝั่งโน้น1นะครับ ตรงนี้1ครับ ประกอบคืนได้ครับเสร็จเรียบร้อย สะดวกสบาย นี่
อุปกรณ์หากินเลยพี่
ติดเครื่องดูครับ เช็คน้ำหน่อยเมื่อกี้น้ำ หายไปอยู่ตอนถอดอีกยา ตั้งสายพานแอร์ด้วยนะ
เดี๋ยวตั้งสายพานแอร์ให้ครับ
เสียงเครื่องนิ่มนวลดี เดี๋ยวจะล้างห้องเครื่องครับ เดี๋ยวตึงสายพานแอร์หน่อย แจ๋ว ล้างห้องเครื่องก่อนให้มันสะอาด ภายนอกไม่สะอาดไม่เป็นไร <laughs> รถดาวฝนครับ เดี๋ยวจะฉีดน้ำยาครับ สกปรกเหลือเกิน เอาเป็ดมาล้างได้ไหม
เป็ดมันจะขึ้นคราบขาวครับ
อ๋อ
แล้วมันจะกัดมีเนียม มันต้องเป็นน้ำยาล้างเครื่องเฉพาะอันนี้ก็ผสมกับน้ำมันโซล่าครับผม
เอานี่ผสม
1 ต่อ 1ครับน้ำยาครึ่งหนึ่งแล้วก็โซล่าครึ่งหนึ่งบางคนเขาจะเบนซินแต่ผมว่าเบนซินมันจะกัดยาง
น้ำมันโซล่าด้วย
ผมเราใช้แค่โซล่าก็พอเหลือๆแล้ว
อ๋อ
หัวฉีดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ติดกับครับ
เดี๋ยวทิ้งไว้สัก10 นาทีครับแล้วก็เอาน้ำเปล่ามาฉีดนะครับ ไม่ได้เข้า car care เลยครับ รถลุยฝน ล้างไปมันก็เหมือนเดิมครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ bye bye ครับเดี๋ยวเดินทางไปอู่เสียอันต่อ นะครับสวัสดีครับ bye bye ครับ